สวัสดีครับผมกระผมนายวราเทพเรืองนา ยุวชนประชาธิปไตยรุ่นที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานีครับในสถานการณ์ปัจจุบันโลกของเราหรือว่าประเทศไทยของเราเองประสบกับปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ทำให้ประเทศไทยเราประสบปัญหาต่างๆมากมายครับผมเองเป็นยุวชนประชาธิปไตยของรัฐสภาจะมีวิธีการสร้างความเป็นพลเมืองอย่างไรในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ขอเชิญรับชมได้เลยครับ ครับผมสำหรับในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ผมเองได้ทำกิจกรรมไปทั้งหมด สอง กิจกรรมด้วยกันครับ กิจกรรมที่หนึ่งก็คือกิจกรรมเคาะประตูบ้านให้ความรู้สู้ภัยโควิด สิบเก้า นะครับ เป็นกิจกรรมที่ผมเองได้ไปลงพื้นที่ในชุมชนของตนเอง ในการที่จะออกไปให้ความรู้ประชาชนในชุมชน ให้ตระหนักและรู้จักวิธีการใช้ชีวิตในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ และกิจกรรมที่สองก็คือกิจกรรมจิตอาสาช่วยงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลครับ เพราะว่าในช่วงที่มีการแพร่ระบาดนี้เจ้าหน้าที่ในชุมชนของเราได้ทำงานหนักมาก และทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ การที่มีจิตอาสาอย่างพวกเราได้ไปช่วยงาน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญในการช่วยงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลครับ การช่วยเหลือสังคม การมีจิตอาสา และการมีความรับผิดชอบต่อสังคม ถือเป็นหน้าที่พลเมืองที่ยุวชนประชาธิปไตยและคนทุกคนต้องมีนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีความเป็นพลเมืองก็จะทำให้ประเทศชาติของเราเกิดการพัฒนาและมีความก้าวหน้าในอนาคตแน่นอนครับ ยุวชนประชาธิปไตย เครือข่ายแห่งรัฐสภา ชีวิตที่มีค่า คือชีวิตที่มีคุณธรรม สุดท้ายนี้กระผมต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ